สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาสุ่มของ pubg นะครับ เอ็ม โฟร์ เข้ามาใหม่ นะครับ ก็ เอ็ม โฟร์ เข้าแล้วใครจะเติม ยู ซี ก็ทักมาในเพจนะครับ เดี๋ยวนี้มี เจ็ดพันสามร้อย ยู ซี แล้วแต่เวรกรรมนะครับ โอเค สิบกล่องแรกไปเลย เจี๊ยเกลือยังวะ กล่องที่ยี่สิบ เจ็ดเค เกลืออีกแล้ว สามสิบ กุญแจ เออ กล่องที่เปิดก่อน สี่สิบ ดาบอัพ ห้าสิบ ชุด เอ็ม โฟร์ ออกดีวะ หกสิบ เจ็ดสิบ เออ ออกมาละ เจ็ดสิบกล่องออกว่ะ เดี๋ยวไปอัพก่อน ถือว่าออกง่ายอยู่ อ๋อ ใช้สองอัน อ่ะ อัพแม่งแค่เนี้ย <laughs> ไอ้ดูดิ เดี๋ยวดิ ใจเย็น ปืน อ่า อ๋อ อันนี้ไปชิด เอ อาร์ เอ็ม โฟร์ อยู่ไหนวะ เอ็ม โฟร์ อยู่ไหนวะ เอ็ม โฟร์ หาไม่เจอ น้ำแข็งก็ไม่ได้อัพเลย อ่ะ ได้เรียบร้อยแล้ว โอเคครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ ใครชอบก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ใครจะเติม ยู ซี ก็ทักมาในเพจนะ วัน วันนี้ไปละ